อืม
ครับ ตอนนี้จะเป็น
แล้ว ยันมือ ยันมือออกไป ยันมือ
ดันขา
ยันขาให้ตัวนี้ แขนตัวเนี้ย นั่งตรงๆ นั่งไปด้านโน้นอะยันให้ตัวเนี้ยมันยืดออกตัวเนี้ย
เออ
สะบักตัวเนี้ยมันจะดีดออก
จับแล้วก็ดัน
ยันอย่างเงี้ย
เอาขาเหยียบไป
ยันอย่างเงี้ย
เอาขาเราดัน
ยันน่ะ ยันให้ไหล่ตัวนี้ให้แขนตัวนี้มันยืดออกไป
อืม
เนี่ย ตัวนี้มันก็จะคลายออกไป มันจะไม่ติด
อืม
พอมันไม่ติดเสร็จแล้วปั๊บมันก็จะช่วยได้
ใช้ใช้อันเนี้ยช่วยอันเนี้ยยัน
อืม
คือ
ใช้ขายันแล้ว
เวลามันมัน เวลามัน
มันจะดึงไหล่
เส้นเลือดมันตึงอะนะเส้นเวลาเส้นประสาทมันตึงมันตึงหัวเนี่ยตึงสะบักตัวเนี้ย เพราะว่ามันติดอยู่ตรงเนี้ย เราใช้เท้าน่ะยันไป
อืม
อ่ามาขอปะขอมือมาทีนี้เป็นตั้งแต่แล้วไม่เห็นไหมเป็นตั้งแต่แล้วฮะ
นิ่มนิ่มแล้ว
เห็นไหม
อืม
เหมือนเดิม
ไม่รู้เรื่อง
เราเราไม่ค่อยมีเซนส์ไง
อ่า
อ่าจับสิ
อืม
มันเป็นตั้งแต่แล้วไง
อืม
มันนิ่มขึ้นอ่ะ
เออ
มันนิ่มขึ้น มันไม่แข็งอ่ะ
อืม
แล้วมันทั้งตัว
เออ
กระโดดไปทั้งตัว
ทั้งตัวเลย
เออ
อืม
ตั้งตั้งแต่ตรงเนี้ยนะ
ก็นี่ไงวิธีเช็ค
ตั้งแต่ตรงเนี้ย ไปจนถึงตรงเนี้ยมันถูกดึงเนี่ย ตรงเนี้ยตั้งแต่ตรงเนี้ย
กลับ กลับ
มันถูกดึงดึงตรงเลยอะ
กลับ
อืม
เออ
เอาทีนี้
อ่ะเดี๋ยวผมจะ ผมจะปรับไอ้ก็ตัวกระดูก กระดูก ต้นคอส่วนหน้ากับส่วนหลัง เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ไม่ให้เส้นเลือดสมองมันมันตีบ
อ๋อ